สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับศูนย์หน้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเรานั่นเองตามรายงานล่าสุดออกมาจากสื่อของฝั่งอิตาลีครับเป็นกระแสข่าว gossip นะโดยที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับมีการเล่นข่าวมาว่าตอนนี้นาโปลีเนี่ยยอมลดค่าตัวของโอซิมเฮนลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับโดยที่ราคาเดิมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรครับตอนนี้นาโปลีลดลงมาเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นการเพิ่มความสนใจหรือว่าเพิ่มความหวังให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้ไปร่วมทีมนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเนี่ยมันไม่แตกต่างกันครับยังไงก็แพงอยู่ดีนะฮะก็อยู่ที่แมนยูแหละว่าจะจริงจังหรือเปล่าในเรื่องของฝีเท้าโอซิมเฮนเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมครับสถิติดีแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะครับก็อยู่ที่ทางสโมสรล้วนว่าจะเอาอย่างไรจะทุ่มซื้อเคนที่มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วหรือเปล่าหรือทุ่มซื้อโอซิมเฮนนักเตะที่อยู่จากลีกอิตาลีซื้อเข้ามาราคาเม็ดเงินค่าตัวสูงจะแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ายังยากเหมือนเดิมครับทั้งเคนทั้งโอซิมเฮนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแมนยูแน่นอนหลักๆก็คือเรื่องของเม็ดเงินนี่แหละประเด็นของราสมุสฮอยลุนนะครับมีข้อมูลออกมาจากเลเลโวนะครับเป็นข่าว gossip นะครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยตอนนี้ในหัวเนี่ยก็มี list รายชื่อนักเตะอีกหนึ่งคนที่ต้องการเป็นอย่างมากนั่นก็คือราสมุสฮอยลุนดาวรุ่งจากอาตาลันตานะครับโดยตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแมนยูมีข่าวหนักจริงแต่ว่ายังไม่ได้แบบมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายนะครับฮอยลุนคือนักเตะตรงกับสเปคที่แมนยูแล้วก็เทนฮากต้องการนะครับอาตาลันตารับทราบเกี่ยวกับความต้องการของแมนยูครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยนะครับก็รอติดตามกันส่วนประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ครับก็มีรายงานออกมาเพิ่มเติมนะสกายปอร์ตครับมีการวิเคราะห์กันออกมาว่าตอนนี้ทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยรู้สึกผิดหวังแล้วก็รู้สึกไม่ไหวแล้วเกี่ยวกับกระบวนการการเทคโอเวอร์ของสโมสรแมนยูไม่ไหวเนี่ยหมายถึงว่าทนไม่ได้เกี่ยวกับการยื้อเวลาของเกลเซอร์แล้วกันแล้วก็ผิดหวังว่าเราเนี่ยมีการบิดมาหลายรอบแล้วแต่ทำไมเกลเซอร์ถึงยังไม่ให้คำตอบสักทีนะครับในเรื่องที่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูอย่างเป็นทางการซึ่งนักข่าวของสกายปอร์ตอย่างคาเวลโซเฮโคเนี่ยเขาวิเคราะห์ได้ค่อนข้างน่าสนใจครับโดยมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการตัดสินใจ โดยเร็วที่สุดก็คือเกลเซอร์เนี่ยควรตัดสินใจเกี่ยวกับการขายสโมสรโดยเร็วที่สุดนะครับตอนนี้มันมีการตั้งข้อสงสัยเป็นที่เรียบร้อยครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเกลเซอร์ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแมนยูหรือว่าพวกเขาเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองและถ้าเกิดเราได้ดูเรื่องราวที่ผ่านมาครับตอนนี้มันเหมือนกับเกลเซอร์เนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองซะส่วนใหญ่โดยที่ผลประโยชน์ของทางสโมสรเนี่ยมาทีหลังนะฮะซึ่งสิ่งที่ทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับการที่ทำให้กับสโมสรแมนยูนะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ค้างคาใจสำหรับทุกคนแหละว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเอาอย่างไรกันแน่ผู้จัดการทีมก็มีความกังวลแน่นอนทีมงานนะครับผู้เล่นแล้วก็แฟนบอลทุกคนนะครับเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่เราเนี่ยค้างคากันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเทคโอเวอร์เรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นมันเป็นเครื่องหมายคำถามที่ใหญ่มากครับว่ามันเป็นเหตุอะไรครับที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับในการพิจารณาข้อเสนอทั้งๆที่เราได้ทราบอย่างชัดเจนแล้วว่ากลุ่มทุนที่สนใจเนี่ยมันมีเพียงแค่สองกลุ่มทุนหลักก็คือทางฝั่งของกาตาร์แล้วก็ทางฝั่งของท่านเชคแล้วก็เขาได้รับทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ใครเป็นตัวเต็งอะไรต่างๆแต่ว่าคำตอบที่ชัดเจนเนี่ยก็ยังไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเกลเซอร์ต้องตัดสินใจให้แบบรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต้องคิดด้วยครับว่าโอเคแหละภาพรวมเนี่ยคุณอาจจะต้องการผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องหาประโยชน์ส่วนรวมด้วยก็คือคุณต้องมองหาเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางด้านดีๆให้กับสโมสรบ้างนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าคุณจะยื้อเพื่อเอาแบบผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นถ้าเกิดยื้อออกไปแบบเรื่อยๆเนี่ยผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันก็คือพอมันยืดเวลาการเทคโอเวอร์ไปอีกเนี่ยผลกระทบมันก็มีเกิดขึ้นกับทางสโมสรคุณได้เงินนี่แต่สโมสรล่ะลำบากถูกไหมครับอาจจะสะดุดในเรื่องของการใช้เม็ดเงินอาจจะสะดุดเกี่ยวกับแผนงานแบบระยะยาวที่เทนฮากวางเงินเอาไว้ก็ได้นี่คือสิ่งที่คาเวลเซอร์โฮโคเนี่ยนะฮะนักข่าวของสกายปอร์ตเขาวิเคราะห์มาก็ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวซึ่งข้อเสนอเนี่ยมันวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยอะแต่ว่าคุณไม่ยอมตัดสินใจสักทีเหมือนกับคุณมองประโยชน์ส่วนตัวเยอะจนเกินไปแล้วก็ผลประโยชน์ของทางสโมสรเนี่ยมันก็เริ่มที่จะจางหายไปแบบเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างมากส่วนหลังจากนี้นะครับก็มารอติดตามกันเพราะว่าทางฝั่งของกาตาร์เขามีกำหนดเส้นตายเรียบร้อยนะครับก็คือในช่วงสัปดาห์นี้ต้องได้รับคำตอบนะฮะส่วนฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยแต่พวกเขาเนี่ยก็เชื่อกันได้ว่าพยายามเร่งรีบให้มันมีการปิดจ็อบให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับบทวิเคราะห์เชิงข่าวของนักข่าวของ เอ็ม พี เอ็น นะครับอย่างริสเฟย์แล้วก็จอร์จสมิธเนี่ยเขาได้มีการวิเคราะห์ภาพรวมเกี่ยวกับตลาดของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยที่มีการระบุออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นมิดฟิลด์ระดับท็อปของโลกเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแม้ว่าเรื่องของการเทคโอเวอร์เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนก็ตามนะครับเทนฮากเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารระดับสูงของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเกี่ยวกับความต้องการที่เขาเนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและแน่นอนครับว่าพอมันมีเรื่องของการเทคโอเวอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแผนงานดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะสะดุดก็ได้ อย่างเช่นเรื่องของงบประมาณ หรือว่าแนวทางต่างๆนะครับที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายเกี่ยวกับเจ้าของทีมรายใหม่ จุดนี้ก็ต้องมีการเช็คดูกันอีกรอบหนึ่ง แต่เบื้องต้นก็คือเทนฮากแจ้งไปแล้วนะครับว่าต้องการอะไรบ้าง และถ้าเกิดงบประมาณเบื้องต้นที่เทนฮากได้รับเนี่ยมันไม่เยอะมากพอเนี่ยจุดที่ทำได้ไปก่อนก็คือต้องมีการระดมทุนจากการขายผู้เล่นหลายรายในทีมชุดหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ เจ็ดถึงแปด รายนะครับที่แมนยูเนี่ยเล็งที่จะขายในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนเนี่ยเอาเงินก้อนเนี่ยไปสมทบทุนกับเงินที่สโมสรมอบให้ในการซื้อนักเตะนะครับ ก็ต้องมีการประคับประคองแบบนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าที่จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์นั่นเองริเฟเนี่ยยังได้มีการโยงไปที่เป้าหมายนะครับ เป้าหมายต่างๆที่แมนยูมีข่าวอย่างเช่นแฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในรายของริเฟมองว่าเคนเนี่ยเป็นเป้าหมายของแมนยูที่ชัดเจนก็จริง เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งก็จริง แต่ว่ามันเป็นดีลที่ยากครับ ถึงขั้นที่อาจจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ เนื่องจากว่าสเปอร์นี่แหละไม่ต้องการขายเคนให้กับคู่แข่งร่วมลีกกัน แล้วก็การพูดคุยกับเลวี่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะฉะนั้นดีลดังกล่าวเนี่ยทำใจเอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันครับที่แมนยูจะแป๊กนะ ทางฝั่งของจอร์จบิสเนี่ยเขามองว่าแมนยูไม่ควรใช้เวลากับดีลของเคนเยอะจนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าแมนยูจะชอบเคนแล้วก็มองว่านี่คือเป้าหมายที่ต้องการมากที่สุดในตำแหน่งศูนย์หน้า โอเคแหละซูเปอร์สตาร์อย่างเคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานในการเจรจาเกี่ยวกับการคว้าตัว แต่ว่าแมนยูก็ไม่ควรที่จะมีการใช้เวลานานจนลากยาวไปจนถึงปลายปลายซัมเมอร์นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีบทเรียนมากมายเกี่ยวกับการใช้เวลานานในแต่ละดีลแล้วก็อาจจะพลาดนักเตะที่แมนยูต้องการอื่นๆก็ได้ หรือเวลามันก็จะเสียเปล่าไป ถ้าเกิดไปแป๊กในช่วงตลาดซื้อขายปลายปลายตลาดซื้อขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูควรที่จะมีเส้นตายเกี่ยวกับดีลดังกล่าว เอาสักประมาณหนึ่งเดือนก็พอ หรือว่าประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วันเนี่ยคุณต้องได้คำตอบแล้วว่าตกลงแล้วเนี่ยเคนจะย้ายมาไหมสเปอร์ต้องการขายไหม ถ้าเกิดไม่ต้องการขาย คุณก็ควรที่จะเปลี่ยนเป้าหมายทันที โดยที่ไม่ต้องยื้อแล้วนะครับ มันจะเสียเวลาเปล่าๆนะฮะ นั่นคือสิ่งที่จอร์จสมิธเนี่ยวิเคราะห์กันออกมา ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ ถามว่าอยากได้ไหมเคนอยากได้อยู่แล้วครับ เป็นตัวท็อปขนาดนี้นะฮะ แต่บางทีคุณก็ต้องมีการวางแผนสำรองกันเอาไว้ แผน A แผน B แบบนี้นะครับ ในเมื่อเขาไม่ขายคุณก็ต้องรีบเปลี่ยน อย่าไปตามตื้อนะครับ ตามตื้ออย่ามันก็เหมือนกับซัมเมอร์ก่อนก็คือเดยองอีกที่เสียเวลาเปล่า แล้วก็เกือบที่จะไม่ได้มิดฟิลด์รายใหม่เข้ามา แต่ว่ายังโชคดีได้คาซิเมโร่เข้ามาในช่วงท้ายตลาดถูกไหมครับ นี่คือบทเรียนสำคัญ ราสมุส ฮอยลุนครับ นักข่าว เอ็ม บี เอ็น ท่านนี้ก็มีการระบุนะครับว่าฮอยลุนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เรื่องของการคว้าตัวไม่น่าจะใช่ปัญหาหรือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับ เทนฮากชื่นชอบมีการพูดคุยกับนักเตะเป็นการส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นลุ้นกันได้ เรื่องของเมสันเมาส์นะครับ ตอนนี้ก็ยังแบบไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมาย เบื้องต้นก็คือนักเตะต้องการย้ายมาร่วมทีมแมนยู มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนยูได้แล้ว แมนยูคุยกับทางนักเตะแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เพียง บิดเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวกับทางฝั่ง chelsea เท่านั้นเองนะครับต้องเคลียร์กันก็อาจจะมีการดำเนินการใช้เวลากันหน่อยนะครับเจเรมี่ฟิมปงครับยืนยันได้เลยนะฮะว่าแมนยูสนใจแบ็คขวารายนี้จริงนะฮะได้มีการสนทนาได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะไปบ้างแล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่แผนการดังกล่าวเนี่ยอาจจะโดนระงับไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าดาโลเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ตัวเลือกที่มีข่าวว่าเตรียมโดนขายทิ้งอย่างมันบิสาก้าเนี่ยทำได้ดีในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือของซีซั่นที่เพิ่งจบไปทำให้เทนฮากประทับใจเพราะฉะนั้นการซื้อแบ็คขวารายใหม่ก็ยับยั้งไว้ก่อนนะครับคอยว่ากันในช่วงตลาดรอบหน้าสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่อย่างบาร์ตแวบบรูเกนผู้รักษาประตูของอันเดอร์เลสเนี่ยถือว่าเป็นผู้รักษาประตูอีกหนึ่งรายนะที่แมนยูให้ความสนใจนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอริกเทนฮากต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับดาวิด เดกานะครับโดยที่สัญญาฉบับใหม่ของเดกาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนด้วยยังตกลงกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการมองหาตัวเลือกอื่นๆเอาไว้นะครับตัวเลือกหลักๆเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าก็มีพวกแบบลาย่าคอสตาอะไรประมาณนั้นที่มีค่ะในรายของอาเซลดิซาซี่ครับนำรายงานจากเลกีฟครับมีการระบุว่าดิวอาเซลดิซาซี่กับแมนยูเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ล้านยูโรครับที่ต้นสังกัดของทางนักเตะต้องการแต่ถ้าเกิดเราอ้างอิงจากข้อมูลของโรมาโน่ครับก็คือโรมาโน่มองว่าดิซาซี่เนี่ยเป็น list รายชื่อแนวรับที่เป็นแผน B ฮะก็คือแผนสำรองนั่นเองแผนหลักก็คือพวกแบบมินแจหรือว่าแนวรับรายอื่นที่มีข่าวแต่ว่าช่วงนี้ก็คิมมินแจคนเดียวแหละที่เป็นแผน A นะครับแต่ถ้าเกิดแป๊กมินแจก็จะเป็นพวกนี้แหละพวกดิซาซี่พวกตัวดีโบของนิสอะไรประมาณนั้นครับแมนยูน่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการจ่ายเม็ดเงินจำนวนดังกล่าวให้กับดิซาซี่นะหรือว่าโมนาโกนั่นเองนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าอยู่ที่แมนยูแหละแมนยูจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับปิดท้ายกันครับโรมาโน่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมสันเมาส์ครับโดยที่โรมาโน่บอกว่าแมนยูเตรียมที่จะมีการเปิดโต๊ะเจรจาคว้าตัวเมสันเมาส์อย่างเป็นทางการนะครับโดยประเด็นหลักๆก็คือการพูดคุยเกี่ยวกับค่าตัวของทางเมสันเมาส์กับทาง chelsea นั่นเองนะครับก็จะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการละหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็รอติดตามกันว่าจะลงเอยอย่างไรกันแน่นะครับราคาเท่าไหร่อะไรอย่างไรครับตอนนี้ก็ยังคาดกันค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าบางสื่อก็บอกว่าหกสิบล้านบางสื่อบอกว่าเจ็ดสิบ บางสื่อบอกว่าแปดสิบห้าล้านอย่างเงี้ยนะฮะก็รอดูกันไปก่อนแต่ที่แน่ก็คือไม่น่าจะเกินแปดสิบห้าล้านหรอกนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ